ผมเห็นว่าทำไมองค์พระพิฆเนศของซุ้มอาจารย์นะถึงมีรูปลักษณ์ที่มีพญานาคเจ็ดเศียรขึ้นมาปกที่มาที่ไปคือยังไงครับ
คือในส่วนตัวเราเป็นคนที่ศรัทธาองค์พระพิฆเนศแล้วก็มีความรักศรัทธาในพญานาคเหมือนกันก็เหมือนกันเคยฝันถึงท่าน
อ๋อ ครับ
แล้วในความฝันก็ตัวเราเหมือนกับอยู่ดีก็เลื้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่เราก็ไม่รู้เป็นเราคิดไปเองอะไรหรือเปล่าก็เลยเริ่มศึกษาถึงท่านนะครับแล้วก็ลองไปหาท่านตามสถานที่ต่างๆที่มีองค์ปั้นท่าน
ครับ ครับ
ก็ลองบูชาดูก็เลยอธิษฐานว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะอัญเชิญใบสีพญานาคเป็นตัวแทนของท่าน
อืม ครับ
มาประทับที่สูงเพื่อให้คนได้มารักและศรัทธาท่านเหมือนที่เรารักและศรัทธา
อืม ถามว่าทำไมมันถึงเป็นในส่วนที่ตัวผมเองอะอยากรู้เพราะผมรู้สึกว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ผมมองพระพิฆเนศในปางเนี้ยผมเองก็มีความสุขไปด้วยยิ่งเห็นตัวอาจารย์เต้ยเองอะทำพิธีเปิดปรำในฐานะที่ผมเป็นผู้เฝ้ามองอะก็อดปิติด้วยไม่ได้พวกสิ่งทุกอย่างที่อาจารย์ทำมาในฐานะผมเองก็เป็นผู้น้อยก็ขออนุโมทนาบุญ
ค่ะ
กับอาจารย์เต้ยด้วยผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกที่ถูกทางและมันใช่กับคนคนนี้ครับ